เอาละครับผม ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม พบกับผมแล้วนะครับผม วันนี้จะมาสอนลง mod พื้นฐาน GTA San Andreas นะ สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือตัวเกม GTA San Andreas แล้วก็นี่เลยโปรแกรม ที่จะเป็นต้องลงนะครับผม มีโปรแกรม CLEO นี่ พี โอ สี่ นะ Copy ลงมา นี่ Copy แล้วก็มาใส่ตัวเกมเลยวางทับตัวเกมไปเลยแต่ผมลงแล้วเนาะ โอเค อ่ากดผิดกดผิด แล้วก็ modloader อ่า โหลดมาเลย นี่ แล้วก็ใส่ในตัวเกม แค่นั้นแหละ แล้วก็ส่วนใครจะลง skin นะ นี่ โปรแกรม skin ก็เปิดเข้ามาใน CLEO ก่อนอันดับแรก ก็นี่ ใน CLEO นี่ก็ให้ก๊อป แล้วก็ใส่ลงไปในตัวเกมเลย โอเค แล้วก็มาที่ Data นี่ Data เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเค Data ก็ก๊อปมาเช่นกัน นี่เอาลงไปในนี้ โอเค เอาเป็นว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะ ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน